อันนี้นะคะ อันนี้ก็น้องเอกก็พาเพื่อนๆมาขอเลขอ่าแม่ต้นไทรนะคะ ขอมาขอโชคขอลาภนะคะ ขอให้ลูกเอ่อหรือแฟน เอฟ ซี นะคะ เขามองเห็นเลขสามตัวตรงๆด้วยค่ะจะได้เอาเงินมาทำบุญซื้อ ถ้าถูกสามตัวตรงๆ ลูกก็จะได้ซื้อชุดให้แม่เจ้าค่ะ สาธุ สาธุ
ดีแล้วเป็นแม่ก็สบายไปดูได้หนูใบละร้อยใบละร้อยจ้ะ
ตอนนี้เขาเขาซื้อเลขอะไรกันล่ะป้า
โอ้ยเขาซื้อเลขเจ้าอีกกันเนาะ
มีแต่เก้าหนึ่งสอง
ไม่ที่เขาชอบ
อืม
ไม่มีสองหนึ่งเก้า
กันตอนนี้
นั่นแน่
สองหนึ่งเก้าไม่มีอะ
สองหนึ่งเก้าไม่มี
สองหนึ่งเก้ามีไหมคะ
มีแต่เก้า
มีแต่ศูนย์หนึ่งเก้า
มีแต่เก้าหนึ่งสอง
นี่ มีศูนย์หนึ่งเก้า
อืม
แล้วก็สองหนึ่งเก้ามันมีมันไปหรือยัง
เอาเลขที่เขย่าได้นะคะ
สองหนึ่งเก้ามันมีแต่มันไปหรือยังดูที่เนี่ยรูตรงใต้เนี่ย
เอาข้างหลังหลังเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
เออข้างหลังอะ เออเอาหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้า
มันเป็นเก้าหนึ่ง
อยากได้
ไปแล้ว
อยากได้สองหนึ่งเก้าเห
อ่ะ
ไปซะแล้วสองหนึ่งเก้าไปซะแล้วเหลือ
รอ
เอาไหม
เก้าหนึ่งสอง
เอานี้ไหม
อืมอืมดู นานมาดีมาเสี่ยงรางวัลกัน
แล้วที่เขาซื้อกันน่ะเขาซื้อกันเขาซื้อเลขอะไรคะ
ขอบคุณจ้ะ โหที่เขาเลขละสองแปด
อ่ะสองแปดแต่เราเขย่าได้
สองแปดอีกแหละ
อะไรนะสองหนึ่งเก้า
เออสองหนึ่งเก้าไปซะแล้วลูกมันเป็นซะแล้วมันมีแต่มันไปแล้ว